ช่องลักันทสวสัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สุพงเิดโชควันที่4สิงหาคม2 5งห้แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด8จอ81 82และ8,5เม็ดเดียว8,4ชุด3ตัว5,8,4ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์สุพง์เปิดโชว์เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ